สวัสดีครับพวกผมกุพรนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป guide สามก๊ก Epic War Thrones ที่เป็นรูปแบบใหม่นะครับ เป็นการวิเคราะห์ทัพนะครับ โดยที่เราจะไม่ได้เจาะลึกเป็นตัวละครไปนะครับ เราจะเจาะกันเป็นทัพๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นคลิปที่ผมคิดจะทำนานแล้วแหละ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเตรียมตัวเยอะ มันต้องใช้ข้อมูลเยอะนะครับ ดังนั้นการ เตรียมข้อมูลเนี่ยมันต้องนานหน่อยนะครับ ดังนั้นผมก็ไม่มีเวลามาทำสักทีนะครับ ยังไงก็ได้เลิกปล่อยคลิปแรกออกมาแล้วนะครับ ก็ต้องดูซิว่า มันจะดีหรือเปล่านะครับ มันจะช่วยเพื่อนได้เยอะไหมเดี๋ยวเราลองไปชมกันดูนะครับ ว่าทัพแรกที่ยกมาเนี่ยนั่นจะเป็นทัพอะไร เพื่อนๆคนไหนดูปกเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ไปกันเลยครับ โอเคนะครับ ทัพแรกนะครับ เป็นทัพที่ผมจะพูดถึงเป็นทัพแรกที่ผมได้ใช้นะครับ ทัพนี้นะครับ เป็นทัพที่ผมได้มา เป็นทัพแรกๆเลยก็เลยมีความผูกพันแล้วก็อยากจะยกทัพนี้เข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆก่อนเลยนะครับ เป็นทัพสามสาวงอกกนะครับ ทัพสามสาวงอกกนะครับ ทัพนี้นะครับครบหมดนะครับ ทั้งพันธนาการนะครับ แล้วก็คอมโบค่ายงอกกด้วยนะครับ เราไปดูกันซิว่าทัพนี้มันมีข้อดีข้อเสียหรือยังไงครับ แล้วก็มันจะรุ่งหรือไม่รุ่งหรือเปล่า น่าทำหรือเปล่าไปดู นะครับ ตอนแรก มาถึงข้อดีข้อเสียก่อนนะครับ ทัพนี้ผมตั้งชื่อว่าทัพสามสาวกาชาเกลือนะครับ ส่วนใครงงไม่รู้มันกาชาเกลือยังไง เดี๋ยวลองฟังไปเพื่อนๆจะเก็ตเองนะครับ ว่าเฮ้ยมันสมควรกับชื่อนี้หรือเปล่าครับ เอามาเริ่มที่ข้อดีก่อน ข้อดีทัพมันหาง่ายครับ ทัพมันหาง่าย ทำไมหาง่ายนะครับ ก็เราได้หาแค่ซุนซักเซียงตัวเดียวครับ คือเรารู้ว่าหนึ่งทัพที่มันสมบูรณ์เนี่ยมันควรมีทั้ง3ตัวละครใช่ไหมเริ่มต้นเกมมานะครับ เรากว่าจะหา3ตัวละครได้เนี่ยมันนานครับ แต่ทัพเนี้ยมันหาได้ง่ายสุดละเพียงคุณแค่มีซุนซังเซียง คุณมีซุนซังเซียงของคุณเลือกเล่นได้เลยครับ จะเล่นทัพนี้ทัพสามสาวหรือว่าทัพพี่น้องตระกูลซุน เพราะว่าถ้าคุณเปย์คุณมีซุนเซ็ก ในการเปย์449 บาท แล้ว30 วันคุณจะได้ซุนเกียร์คุณเล่น3ตระกูลซุนได้นะครับ แต่ทัพนี้มาเร็วกว่านั้นครับ เพียงคุณได้ซุนตั้งเสียง เสี่ยวเกี้ยวคุณมา login วันที่2คุณได้เสี่ยวเกี้ยวแล้ว2ตัวละครแล้วนะครับ ได้เกี้ยวหาจากไหนครับ ได้เกี้ยวหาได้เร็วกว่านั้นอีกครับ ชั่วโมงแรกคุณหาได้เลยด้วยซ้ำไป เพียงคุณเปย์ด้วยเงินประมาณ 2,000 บาท 2,000 บาท หรือว่า นับเป็นตาทอง ตาทองก็ 2,888 ตาทองนะครับ คุณก็จะได้เสี่ยวเกี้ยวมาฟรีๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยสายเปย์นะครับ คุณทำทัพนี้ได้เลยนะครับ เพียงคุณมีซุนตั้งเสียง อยู่ๆปุ๊บคุณมาครบเซต3ตัวเลยนะครับ happy นะครับปั้นได้ทันทีนะ นั่นคือข้อแรก1หาง่าย ข้อที่2บาง skill นะครับ skill S ดีๆเนี่ยมีให้ใช้ช่วงต้นเกมเลยนะ เดี๋ยวค่อยบอกว่า skill ไหนละกันนะครับแต่ว่ามาถึงเนี่ย คุณหา skill S ย่อยได้เลยนะครับสำหรับที่เหมาะสมมาใช้กับทัพนี้นะ ข้อ3คือสู้ได้เกือบทุกทัพครับทัพนี้ สู้ได้เกือบทุกทัพยืดหยุ่นมากๆครับ เพราะเราคือกาชาครับ ข้อเสียครับ1บางมากคุณจะเห็น ว่าเรามีธนู2ตัวอยู่ในทัพดังนั้นมันบางโคตรๆอยู่แล้วนะครับเสี่ยวเกี้ยวเป็นหอกตัวเดียวที่ต้องยืนแทงนะครับแล้วเสี่ยวเกี้ยวพลังป้องกันก็ไม่ได้สูงด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยทัพเราบางมากๆเลย สองทุกอย่างอยู่ที่ดวงครับ มันสู้ได้เกือบทุกทัพเนี่ยเพราะว่ามันใช้ดวงไงครับเมื่อมีดวงเข้าเกี่ยวข้องเราก็มีสิทธิ์ชนะเกือบทุกทัพ กลับกันนะครับวันไหนเราดวงกุดเราก็แพ้มันได้เกือบทุกทัพเหมือนกันครับ เอาเป็นว่าแพ้ได้ทุกทัพนะครับส่วนชนะได้เกือบทุกทัพ ฟังดูแย่นะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีข้อดีของมันอยู่ว่ามันสร้างง่ายนะมันหาง่ายนะครับ3นะครับข้อเสียก็คือมันมีบาง skill อะที่เป็น skill เฉพาะเจาะจงซึ่งคุณต้องหาให้ได้ ยกตัวอย่างอย่างเล่นทัพอื่นเนี่ยเรามีเจ้าหุยเนี่ยคุณก็เลือกจะเล่น active หรือ combo จะเล่นสายไหนคุณก็หา skill แรงๆสายนั้นมาใส่ แต่กับทัพนี้นะคุณต้องหา skill นี้เท่านั้นมาใส่ไม่งั้นมันจะ อ่อนลงเยอะนะครับ เราต้องมี skill ที่เราต้องตามหาเยอะมากนะ ข้อ4มีแม่ทัพ ที่เราแพ้ทางแบบไปเจอแม่ทัพคนนี้ คุณแพ้ไปแล้ว 90% มี skill ที่แพ้ทาง คุณไปเจอทัพไม่ต้องแม่ทัพคนไหนก็ได้แต่ใส่ skill นี้มา คุณแพ้ไปแล้ว 80% แต่ก็มีบาง skill กับบางแม่ทัพนะมันก็ไม่ได้เยอะหรอกครับเดี๋ยวคือข้อดีข้อเสียครับ โอเคผมพาไปการบิวตัวละครการบิว skill นะครับ หนึ่งเลยแม่ทัพหลักเราเป็นซุนซังเทอยู่แล้ว สตรีเหนือน้ำมันก็เป็น skill โจมตีแล้วก็มีโอกาสติด stun อันนี้ไม่มีอะไรมันอัพเพิ่มไม่ได้อยู่แล้วนะ ส่วนพันธมิตรฉินจิ้นนะอันนี้นะครับถ้าเป็นทีมชายมันจะ heal ถ้าเป็นทีมหญิงมันจะ buff damage นะครับซึ่งตรงนี้เป็นทีมหญิงก็ buff damage อยู่แล้ว ส่วนจะหา skill อะไรมาใส่สอง skill เนี่ยผมแนะนำนะครับแบบศึกเป็น skill ที่ดีนะเพราะเราอยู่แถวหลังเนี่ย เราก็โอกาสที่จะได้รับ damage เราน้อยอยู่แล้วนะใส่แบบศึกไปแบบศึกจะทำ โจมตี2ตัวละครแล้ว buff ตัวเองเพิ่ม damage ให้ตัวเราเองอีกนะครับ ส่วน skill ที่2หาเตรียมพร้อมรบมาใส่ครับเตรียมพร้อมรบเป็น skill buff ยิ่งใช้ยิ่งออก skill active มันก็จะยิ่งเพิ่ม buff โจมตีมากขึ้น skill หลักของเราพันธมิตรฉินจิ้นเนี่ยมันเป็น skill active อยู่แล้วแบกศึกเป็น active แล้วมี ผมแนะนำว่าถ้าใส่เตรียมพร้อมรบเนี่ย เราควรใส่ active 2 skill ซึ่งตอนนี้มันครบแล้ว2 skill แต่ถ้าไม่มี skill พวกนี้ล่ะหาอะไรมาแทนได้ก็ skill active แรงๆครับเช่น เสียงทายเช่นถล่มนะครับแต่ถ้ามีแบกศึกควรใส่เป็น skill 1ไว้เพราะมันจะได้ buff ได้ buff damage ก่อนนะครับ ส่วนถ้าใครจะไม่เล่น active คุณก็เล่น combo ได้นะครับแต่เขาไม่ต้องใส่เตรียมพร้อมรบลงไปนะครับ มาถึงตัวที่2ครับเสี่ยวเกี้ยวครับ เสี่ยวเกี้ยวหลักก็คือหอมสวรรค์หอมสวรรค์เป็น skill ที่หลบ skill นะครับเพิ่มอัตราการหลบ skill แล้ว heal ตัวเอง นะครับ skill ที่ต้องหามาให้ใส่ได้เลยผมจะทำตัวสีแดงไว้คือกังตังครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวชนหนึ่งเดียวของเรานะครับดังนั้นเนี่ย กังตังจะช่วย เหมือนสะท้อน damage นะครับ 30% ไปใส่ศัตรู2คนที่เป็นผู้ชาย ส่วนของเราเนี่ยก็จะได้รับ damage ลดลง 30% นะครับ ดังนั้นเราเป็นตัวแท้ง เรามีสะท้อนไปด้วยเขายิงเราเจ็บเขาก็เจ็บบ้างนะครับ เป็น skill ที่จำเป็น ส่วน skill ที่2นะครับเรามีหลบหลีกซึ่งเป็นหลบหลีก skill แล้วอยากให้ยืนนานๆเพราะเราแท้งตัวเดียว เราควรหาหลบหลีกมาเพิ่มซึ่งเป็นหลบหลีกปกตินะครับก็จะมี4เมตตาอันนี้จะได้หลบหลีก30วิแรกแล้วก็ฮิวทุกคน หรือใส่หานกล้าอันนี้จะเป็น buff หลบหลีกให้เรา2คนคนละ40ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่มี skill หลบหลีกจริงๆเอา skill heal มาช่วยได้ก็คือตั้งฐาน หรือว่าตั้งรับอันตรายนะครับ ซึ่งตั้งรับอันตรายเนี่ยผมบอกไว้แล้วมันเป็น skill S ที่หาได้ตั้งแต่ต้นเลย เพราะเรามันมาจากเกียงอุยครับเกียงอุยเราเป็นตัวฟรีอยู่แล้วถ้าเราอยากเล่น เซตนี้เราย่อยเกียงอุยนะครับเอาตั้งรับอันตรายมาใส่ให้เสี่ยวเกี้ยว มันจะเป็นการ skill combo ที่ตีแล้วเป็น damage INT แล้วมันจะ heal ตัวเองด้วยนะครับซึ่งตัวเสี่ยวเกี้ยวมันมีทั้ง STR แล้วก็ INT อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็แรงในระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะช่วยทำ damage ช่วยให้ซุนตั้งเตียงด้วยนะครับจากที่ซุนตั้งเตียงเป็น damage หลักตัวเดียว แต่หลักๆนะครับไอเดียก็คือให้เสี่ยวเกี้ยวมันยืนให้นานที่สุดให้ซุนตั้งเตียงยิงแค่นั้นแหละครับ ต่อไปไต้เกี้ยวครับ ไต้เกี้ยวคืองามก๊กงามก๊กอันนี้ก็คือถ้าเราโดน skill เราก็มีสิทธิ์ปล่อยหมดพลังให้คนอื่น หมดพลังคือโจมตีไม่ได้ ไต้เกี้ยวจะเป็น INT นะครับ ดังนั้น INT ใส่ก็พวก skill เสริมเข้ามาไม่ว่าจะเป็น skill heal หรือ skill buff แต่อยากจะช่วยโจมตีก็ใส่ได้นะ แนะนำน้ำ7ทับ ก็คือกวนอูครับ กวนอูเราเติม29 บาทเราเอามาย่อยเราได้น้ำ7ทับแล้วเอามาใส่ใต้เกี้ยวมันจะทำ damage ได้ดีนะ แต่หลักๆผมอยากให้ใส่เป็น heal หรือว่า buff มากกว่าก็มี heal ที่น่าใส่คือตั้งฐาน ถ้าไม่มีก็หาย่อยบิตกเอาคุณธรรมมาใส่ หรือ buff จะเอาใส่ฝุ่นมาใส่ก็ได้นะครับ ส่วนกองค้ำจุนก็เป็นอีกหนึ่ง skill heal ที่ heal 2ตัว แต่ว่ามันเพิ่ม defense int ตั้งฐานมันเพิ่ม defense ยุทธ ตัวเรา2คนมัน int เยอะอยู่แล้วนะครับเราอยากได้ defense ยุทธมากกว่าผมว่าตั้งฐานเหมาะกว่ากองค้ำจุน ส่วนงามเมืองต้องหาได้นะครับส่วนคุณจะเลือกใส่เสี่ยวเกี้ยวหรือใต้เกี้ยวแล้วแต่คุณ งามเมืองจะเป็น skill บัญชาการ buff ให้นะครับ buff ให้แม่ทัพรองก็คือใต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวเราถึกขึ้นแล้วก็ให้ซุนซ่างเซียงมันแรงขึ้นนะครับ อย่างที่บอกไปมันมี skill ที่ต้องหาอยู่ก็คือ2 skill กลางต่างกับงามเมืองครับ ส่วน skill อื่นก็ลองปรับกันไปแต่ว่า พอซีซั่น2แล้วเนี่ยมันจะมีค่ายจันมาช่วย จากเดิมซีซั่นแรกเรามีเสี่ยวเกี้ยวแท้งคนเดียว ค่อนข้างจะยาก ซีซั่น2มีค่ายจันมาค่ายจันจะเพิ่ม defense ให้100แต้ม แล้วก็เพิ่มหลบหลีกให้ 40% ให้กับแม่ทัพธนูแถวหน้าเรามาใส่ให้ไต้เกี้ยวนะไต้เกี้ยวเราจะกลายเป็นแท้งที่ดีกว่าเสี่ยวเกี้ยวทันที ถ้าก็ว่าเราจะมีแท้งถึง2คนเราก็จะเก่งขึ้นในซีซั่นที่2ครับสำหรับทัพนี้ โอเคเคลียร์ชัดนะครับเรื่อง skill ไปถึง status นะที่แนะนำนะครับ ถ้าเป็น Active เนี่ย นะครับ ผมแนะนำให้ลง STR ครับเพราะว่า อย่างที่บอกถ้าเรามี buff เยอะทัพนี้มัน buff โจมตีเยอะยิ่งเรามี STR สูงมันยิ่ง buff เป็นเปอร์เซ็นต์ได้เยอะขึ้นนะครับ ดังนั้นเราก็หวังผลเป็น skill Active ส่วน speed ซุนซ่างเซียงเราเร็วอยู่แล้วนะครับ ถ้า speed เป็นถึง229เนี่ยมันก็ช่วยลด skill หลักเราจาก 7เหลือ6วิแล้วนะครับ cooldown 6วิให้เราแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปอัดเยอะผมว่า Active อัด STR ไปเลยดีกว่ามันจะได้แรงๆ แต่ถ้าใครเล่น combo จะไปอัด speed ก็ได้นะ แต่ Active ให้อัด STR ตัวนี้อยู่ที่ว่าคุณจะเป็นแท้งจ๋าหรือเปล่าถ้าแท้งจ๋าคุณลง defense ให้หมดไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณมี skill พวกตั้งฐานพวกตั้งรับอันตรายเนี่ยคุณแบ่งมา INT มาลง INT ก็ได้นะคุณจะได้ ฮิวแรงขึ้นนะครับฮิวแรงขึ้นนะครับ นี่ก็ไปดูนะครับว่าเพื่อนๆใส่มาหรือเปล่านะครับ อันนี้ ก็เหมือนกันครับ ถ้าคุณมีแบบคุณใส่ไข่จันกับงามเมืองแล้วเนี่ยซึ่งมันเป็น skill ติดตัวซึ่งเป็น buff อยู่แล้วเนี่ย แสดงว่าคุณไม่ได้ออก skill อะไรเลย เมื่อคุณไม่มี skill ออกเลยคุณก็ลง defense ให้หมดไปเลย แต่ถ้าคุณไม่ได้ใส่ไข่จันหรือว่างามเมืองมาคุณมี skill ที่ต้องออกเช่น ตั้งฐาน น้ำ7ทับ คุณจะไปลง INT ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าคุณควรลง defense ด้วยเพราะว่าตัวนี้มันบางให้มันยืนนานๆหน่อยก็ดีนะครับยืนนานๆหน่อยก็ดี นะครับ โอเค เคลียร์นะครับเรื่องการอัพ status การยืนนะครับใน season แรกหรือว่า season 2ในกรณีที่ไม่ได้ใส่ไพ่จันทร์นะครับก็ ยังไงซุนซังเตียงเราต้องหลบหลังเสี่ยวเกี้ยวนะครับซุนซังเตียงหลบหลังเสี่ยวเกี้ยว แล้วก็ไต้เกี้ยวเนี่ยเอาลงมาไว้ ด้านล่างนะครับ อย่าไปตดมันบาง แต่เมื่อมีไข่จันทร์เมื่อไหร่นะครับ ไต้เกี้ยวมันจะถึกทั้งถึกทั้งหลบดังนั้นเราเอาเป็นตัวแทงได้หนึ่งตัวเลยนะครับเอามันเลื่อนขึ้นไปข้างหน้าเลยนะครับ แต่ยังไงซุนซังเตียงต้องอยู่หลังเสี่ยวเกี้ยวนะเพราะว่าไต้เกี้ยวมันเป็นธนูครับมันเป็นธนูกับธนูเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปยืนยิงเสมอกันดีนะครับดังนั้นเนี่ย เอาเสี่ยวเกี้ยวชนให้ซุนซังเตียง เท่านั้นครับ โอเคมาถึงจุดบอดนะครับที่บอกเลยว่าอย่าให้เจอนะครับคุณ 90% เท้าคุณลงไปในการแพ้แล้ว คือ 1เตียวเลี้ยวครับ คุณเจอเตียวเลี้ยวเมื่อไหร่คุณแพ้ไปแล้ว 90% นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกทัพเราเป็นทัพกาชาพึ่งดวงหลบเยอะชนะหลบน้อยแพ้ ตายเร็ว เตียวเลี้ยวมันจะเป็นตัวละครที่ทำให้ทุกคนนะครับ ตีแม่นยำก็คือไม่สนหลบหลีกไม่สนต้านทานตีเข้า 100% ดังนั้นทัพเราจะไปไวมากครับจบข่าวเจอเตียวเลี้ยวก็ม้วนเสือกลับบ้านครับ แล้วก็มี skill ที่ควรระวังก็คือ8กุญแจทองมันจะสุ่มมัดเท้าแถวหน้า เราถ้าเรา แต่ไต้เกี้ยวเรายืนหลังเนี่ยมันก็เท่ากับมันมัดเสี่ยวเกี้ยวอ่ะ มัดเสี่ยวเกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวเดินไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับ คุณซังเกียงก็เดินขึ้นไปลำหน้าเสี่ยวเกี้ยวแล้วก็ตายก่อนครับเช่นรูปนี้เป็นต้นนะครับ เสี่ยวเกี้ยวโดนมัดเดินไม่ได้ครับกลายเป็นซุนซังเกียงเดินนำเสร็จก็โดนคนแรกเลยครับดังนั้นที่ต้องระวังเตียวเลี้ยวแปดทวารกุญแจทอง มีอะไรครับ มีอันนี้ไม่หมายถึงทัพนะหมายถึง skill ครับ เสี่ยงทาย เสี่ยงทาย เสี่ยงทายเป็น skill ลิปโป้ที่โจมตีแม่ทัพที่ไกลที่สุด แม่ทัพอะไรยืนไกลที่สุดก็ซุนซ่างเซียงละไงล่ะครับที่ยืนยิงอยู่แถวหลัง ดังนั้นเสี่ยงทายมันจะไปลงที่ซุนซ่างเซียงครับ แล้วเราบาง เราโดน 2-3 ครั้งเราตายเลยนะครับ skill เนี้ยมันแรงอยู่นะแล้วคนที่ใส่มาส่วนใหญ่จะเป็นคนที่โหดๆทั้งนั้นเช่นเตียวหุยลิปโป้เงี้ย damage มันจัดนะครับโดน 2-3 ทีก็ตายแล้ว แต่ข้อดีตรงที่ เรายังพอมีหอมสวรรค์ช่วยก็ไปลุ้นกัน ออกเสี่ยงทายมาเราหลบได้หรือเปล่าหลบได้ไปก็รอดชีวิตไปนะหลบไม่ได้ก็เจ็บหนักนะครับ อันนี้เห็นไหมบอกว่าเจอเสี่ยงทายเนี่ยแพ้ไป 80% ละ โชคยังดีออกเสมอนะครับไม่ตายนะครับ รูปนี้นะครับ แต่ก็โดนไปหนักอยู่ซุนซ่างเซียงนะครับ ส่วนทัพเรานะครับมันจะเล่นได้แค่ซีซั่น1ซีซั่น2นะครับซีซั่น3จะมีทัพที่ดีกว่ามานะครับ ผู้หญิงสามารถใส่แทนซุนซ่างเซียงและทำให้ทัพเก่งขึ้นมากๆอยู่ในระดับ top tier ของซีซั่น3เลยนะครับ แล้วแถมลดการใช้ดวงด้วยมันจะเก่งขึ้นโดยไม่ต้องใช้ดวงมากมายดังนั้นเนี่ยมันน่าเล่นกว่า ก็เท่ากับว่าซีซั่น3เนี่ย ทัพมันจะไม่น่าเล่นแล้วแต่ว่ามันดีตรงที่ เราปั้นใหม่แค่ตัวเดียวเรามี2ตัวละครที่เราปั้นรอไว้แล้วเราแค่หาผู้คุยหญิงให้ได้ เราก็จะได้ทัพใหม่ที่เก่งขึ้นนะครับในซีซั่น3โอเค นี่มาถึง tier list นะครับอันนี้ผมก็จัด tier เป็นซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3ไว้ให้ละกันว่าความน่าเล่นมันอยู่ในระดับไหนนะ อันนี้เป็นความคิดของผมคนเดียวมันไม่ต้องตรงกับชาวโลกนะครับ คนอื่นอาจจะคิดแตกต่างเขาจะถูกมากกว่าผมก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมคิดก็ตามประสบการณ์ของผมแล้วกัน ซีซั่นแรกความน่าเล่นก็อยู่ในระดับ A นะครับก็ระดับน่าใช้นะผมว่า A เนี่ยน่าใช้ ใช้ได้ ถ้า S ก็คือ top team นะครับ นิยมใช้กัน ส่วน S บวกเนี่ยก็คือแบบโอ้โหทัพเทพนะครับ ใครก็ไม่อยากเจอนะครับ ส่วน B ก็คือ ก็ถ้ามีก็ใช้อะแต่ถ้ามีทัพอื่นก็ใช้ทัพอื่นดีกว่านะส่วน C ลงไปนี่ก็ไม่น่าใช้แล้วครับ แสดงว่ายังน่าใช้อยู่นะอยู่ในระดับ A ซีซั่น1เพราะว่า ด้วยมันทำง่ายครับ skill ต้นๆเนี่ยมันมี skill ให้ใส่เยอะนะครับ เราจะเก่งขึ้นเร็วกว่าคนอื่นครับ ส่วนท้ายๆซีซั่นอาจจะ drop ลงมาแต่เราเก่งขึ้นเร็วกว่าเราก็ทำอะไรได้เยอะกว่านะครับทำอะไรได้เยอะกว่าลงงานแรกอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนซีซั่น2เนี่ย เราจะเริ่ม drop แล้วแต่ดีตรงที่มันมีค่ายจันมาครับ ความจริงมันลงมา B แล้วแต่ด้วยมันมีค่ายจันมาเสริมทำให้เก่งขึ้นมันก็เลยกลับขึ้นไปเป็น A อีกนะครับดังนั้นเนี่ย ซีซั่น2คุณควรหาค่ายจันมาใส่นะครับถ้าไม่ใส่ มันก็จะอ่อนลงนะครับ แต่ ค่ายจันมันมีตัวละครที่น่าใช้อยู่เช่นทัพจูกันเหลียง ซึ่งคุณมีจูกันเหลียงอ่ะคุณเอาไปใส่จูกันเหลียงดีกว่า ดังนั้นค่ายจัน ถ้าคุณมีจูกันเหลียงคุณเอาไป ทำทัพจูกันเหลียงดีกว่านะครับแต่ถ้าไม่มีก็เอามาใส่ทัพนี้ใช้งานได้ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ส่วนซีซั่น3อย่างที่บอกนะมันมีทัพที่เก่งกว่านี้มานะครับคุณไปเล่นทัพนู้นดีกว่า นะครับส่วนถ้าหาไม่ได้เนี่ย ทัพนี้มันจะเล่นไม่ได้แล้วมันไม่น่าเล่นว่าอะไร อย่างที่บอกตัวที่แพ้ skill ที่แพ้คิดดู เตียวเลี้ยวใช่ไหมผ่านมา2ซีซั่นซึ่งซีซั่น3เนี่ยคนเปิดได้เตียวเลี้ยวมันต้องเยอะขึ้น skill เสี่ยงทายลิปโป้ เล่นมา3ซีซั่นอ่ะคนได้ลิปโป้มันต้องเยอะขึ้นคนย่อย skill มาใช้ต้องเยอะขึ้นคุณมีสิทธิ์เจอได้เยอะขึ้น ทำให้ ทัพที่คุณจะไปเจอแล้วแพ้เนี่ยมันยิ่งเยอะเยอะเยอะขึ้นมากๆความน่าเล่นมันจะต่ำลงมากๆมี2ทางเลือกเปลี่ยนไปเล่น3สาว meta ใหม่ซึ่งเป็นปู้หูหยิน2ดึงซุนตั้งเตียงออกไปเล่นกับพี่น้องมันครับ ซุนเขียนซุนเซ็กซุนกวนเนี่ยไปเล่นทัพนั้นซะทัพนี้อย่าเล่นแล้วนะซีซั่น3ไม่น่าเล่นเลยนะครับ แต่ก็อย่างนั้นแหละครับ แต่มันก็ต้องเสี่ยงอะครับเพราะว่า คุณมีแต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวอยู่นะครับ คุณเปิดได้ปู้ฮูหยินเนี่ย คุณจะได้ทัพที่เก่งมากๆเลยนะ ก็ต้องไปล่าเอานะครับไปล่าเอา นะครับไปล่าเอานะครับ นั่นคือความคิดเห็นทั้งหมดนะครับที่ผมใส่ลงไปสำหรับทัพสามสาวนะครับกาชาเกลือของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจนะครับคลิปมันมีประโยชน์ยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะครับหรือมีอะไรแนะนำก็พิมพ์ไว้นะครับผมเห็นผมก็จะมาตอบนะครับก็ฝากช่องกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ ว่ากันไปนะครับส่วนครั้งหน้าจะเป็นทัพอะไรก็ต้องรอกันต่อไปนะเพราะว่าไอ้แบบนี้มันผมต้องเตรียมตัวเยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ อยากจะทำออกมานะครับเพราะว่า มันได้พูดคุยกันนะครับมันจะเห็นหมดเลยนะครับว่าเราใช้เนี่ยเราทำทัพเนี้ย เฮ้ยมันเก่งไม่เก่งยังไงมันแพ้ทางไม่แพ้ทางใครแล้วอนาคตมันยังเล่นได้หรือมันจะรุ่งหรือเปล่านะครับ ว่าคลิปแบบนี้มันจะตอบตรงนี้ได้เยอะนะครับยังไงก็ผมกุพรนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ทัพของเราเนี่ย คลิปที่1ก็จบกันไปแล้วนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็สวัสดีกันตรงนี้นะครับเจอกันใหม่ข้างหน้าครับสวัสดีครับ